ในกรุงเทพนะต่อต่างจังหวัด
นมัสการกราบไหว้พระอาจารย์ต้อมกันนะครับ
ผีโรงพยาบาลมันเยอะ
รับ บุญบารมี
โรงพยาบาล
ท่านกันนะครับ
ทะเลาะกันบ่อย
ผมเอา บุญมาฝากนะครับ
เขาบอกของฟรีนี่ไม่ถึงเขานะ เขาในพวกหากินเอาไปหมด
ไปกรุงเทพผมบอกเขาหกพันผีโรงพยาบาลบอกหมื่น
นั่น
ให้ผมในนี้เรื่อย
เอกพันธ์สาธุ ก็พอมีโอกาสก็
มีมีจะก้นว่าจะลบเป็นบิน
น้องทับทิมมาด้วยก็เลยรู้ว่าเป็นคุณ
ติดตามผลงานเราต่อคุณครับติดตามข่าวอยู่ไม่ได้ว่าตัวจริงก็ยังโอเคอยู่นะ ขอสักภาพได้ไหม
ได้
อาจารย์กับเขาถ่ายรูป
เขาเขาไปอ้างผีแถวนั้นสักภาพ
หันหน้ามาทางนี้ครับหันหน้ามาทางนี้ กล้องเรา
ถ่ายได้ ถ่ายได้
เอาลูกศิษย์ก็ถ่ายทีเดียวเลยครับมันจะง่ายใครจะถ่าย เอา คณะกรรมการเราถ่ายทีเดียวเลย ถ่ายทีเดียวเลยมันจะ
เต็มแล้ว ถอยหลังอีก
เจ้าเจ้าผู้ว่าคุณพี่เจ้าขาวจะไปกำลังคุยก็ได้นี่แหละครับเออเข้าไปไป จะได้เข้าไปอีกนิด ลงมือนะลงมือ เรียบร้อยขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณ
สมัยเด็กๆเขาบอกคนใดตัวเองก็พันได้เองก็บิน ฟังเรื่องเลย สนใจอยากทำงานที่นะทางพิเศษลุงคุณฤทธิ์ได้โดสามเสียทุกตาข้อหมแปดเกจิตนิไป
วัดชลประทานราชดำริ
ขันมีเวลาเรียนเชิญเด้อผ่านหน้าไปนั่ง เพราะว่า
เดี๋ยวสิไปปรากฏตัว นั่นแหละ
สาธุดีดีดีสาธุสาธุสาธุได้กัน ลาลากลับก่อนมาแล้วคุณพ่อคุณครับผมกราบขอบคุณที่พระเมตตาครับ พ่อกันมาแล้วเพื่อนไปนั่งไม่ได้เด้อ
ถ่ายให้หน่อย
อาจารย์จะให้แข่งยัน
ได้ ไปร้องหลวงพ่อต่อ เข้าต่อร้องหลวงพ่อ
ไลฟ์สดอยู่นะ ขอบคุณครับ มานมัสการหลวงพ่อต้อมนะครับ
ไม่ไม่ไม่สองคนนี้ใครก็ได้ครับ เรียกบินก็คือบินเลยครับเรียกเอกพันธ์ก็คือเอกพันธ์
ผมก็อาจจะไม่
ใช่
ไม่ให้เห็นน้องนะครับ
อันนี้นี่ก็มาตลอด ที่มอมอจะรอ
มีนกยุงนะฮะถ้านกยุงสวยมากแต่ไม่ยอมกลางอ่ะ
ใช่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 
ไม่ยอมกลาง
ปีที่แล้วไหม หรือว่าสองปีสามปีที่แล้ว อ๋อตอนนั้นผมไปรับปริญญาโท ปริญญาโทเมื่อปีที่แล้วนะรับปริญญาเอก
นี
ปี
่
อ๋อไม่ได้ไป
ครับมาร่วมกันนมัสการพระอาจารย์กันนะครับ พระอาจารย์ต้อม
หกเจที่ผ่านมาไงที่ไทยที่น้องยังเล็ก
สวัสดีนะครับ
ที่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 
ปีที่แล้วปีที่แล้วปีที่แล้ว
ปี
ไม่ใช่ปีปีที่นู้นอ่ะ
ปี
ใช่ ใช่ใช่
ที่แต่งตัวกันอยู่
ที่ไปถ่ายรูปกันนะคะ
อ๋อ
แต่หกเจ็ดวันนั้นเขาบอกใครรับ
น้ำสระ
วันนี้ชากี่แก้วละ
ค่ะ
ว่ายังเป็นรายชื่ออยู่
หลวงพ่อก็ไปด้วย
ไปตอนตั้งไปเรียนตอนที่รับปริญญาโท
ชามาก็มันที่ไม่รู้จักไหมครับ
ที่นั่งอยู่ที่ด็อกเตอร์
ก็มีมีมีละคร
พี่ก็คิดถึงครับ
เพราะว่าละครก็จะเลือกเฉพาะ คนจัดที่แบบเราคุ้นเคยสนิทสนม ก็จะเล่นให้เราแต่ถ้าคนอื่นได้เราต้องปฏิเสธ หลายๆเรื่อง
พระอาจารย์ต้อมนะครับเขาบอก จะเจอตัว เจอท่านยาก ผมก็ไม่รู้นะ แล้วมี พี่ ที่เขานับถือ เขาพามาครับ
เก็บไว้สักคนสองคน
เคยดูเรื่องอะไรนะ แต่ไม่รู้ว่าเราเล่นหรือ
กุฏิท่านนะใช่ปะ
แม่สองนางน่าจะเป็นผมเพราะพี่วีก็ไม่รับของเกียรติแบบนี้
หาเกียรติ
ละครแบบนี้เขาไม่รับไม่ค่อยจะรับเท่าไหร่ อ่า ไอ้อย่างเงี้ยที่เล่นเล่นของต้องประมาณ ยี่สิบกว่าเรื่องได้ เขาไม่เขาเขาเล่นเป็นร้อยเรื่อง
แม่เรานะ ไม่เคยไม่เคยดูหนัง ไม่ไม่ไม่
น่าจะเกิดประมาณสักสี่ได้
คิดถึงนะครับ
ไม่ไม่ค่อยดูหนัง
หนังไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่ ห้าแสน ติดกล้อง จริงๆ
หนังหนังเรื่องนี้ประมาณปีสามสามสามสอง แต่ฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูหนัง
ผมก็จะลาอยู่
ไม่เห็นไม่เห็น
พักนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับ
ปิดวัดเอามาปิด
กลับ
เป็นกลางแปลงนะให้ญาติโยมได้ดูอย่างนี้
ลากยาวๆเลย
มีไหม
มีเลย
เหรอ
เรียนก็เป็นเกียรติที่ ไม่ค่อยมีมหรสพ
อันนี้วัดป่าไหม
กึ่งกึ่ง
อ๋อเป็นวัดป่า
ไม่ค่อยมีมหรสพ มีปีปีละครั้ง
คิดถึงนะครับ ดูแลตัวเองดีนะครับ
ถ้าเป็นวัดป่าก็จะมารู้มันก็จะไม่ค่อยมีมหรสพมีเท่าไหร่
พี่จะกลับแล้ว ออกจากวัดนี่ก็กลับแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ค่อยมีแต่ หมายถึงว่ามีปิดทองมีอะไรพระมีได้
ที่นี่ไม่ค่อยมีมหรสพ
หมอลำตัวไม่บอก
มีมีมีมนแคน มนแคนก็ตายไปแล้วนะ
อ๋อเคยมา
ทุกปีครับ
ทุกปี
อ๋อทุกปี
ถูกขาย
ยี่สิบนี่เหรอ
ยี่สิบสิงหาครับ
อ๋อทุกวันที่ยี่สิบสิงหา
ครับสวัสดีนะครับผู้ที่เข้าชม
ไปวัฒนะครับ
ของ อ๋อเหรอ
อืม
วันนี้ทำว่าจ่ายค่าตัวเขาเหรอ
พระอาจารย์ต้อม
ใช่ครับมีลูกศิษย์ครับ
ลองเซิร์ชใน Google ดูนะครับ
อ๋อลูกศิษย์เป็นคนเป็นเจ้าภาพให้ตายอรไทยกับ
มนแคน
มนแคนแก่นคูน
พระอาจารย์ต้อม
โอ้ดังมากเลยทั้งคู่
วัดท่าสะแบง
คนเต็มวัดเลย ล้นหลาม
พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง
เข้าใจ
ก็ก็พอยุ่งสมควรนะ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ยุ่งไป ตอนนี้
น่าจะถึงดึกนะครับ เพราะพี่ไทยไม่ใช้ความเร็วเยอะ
นั่ง นั่งอย่างนี้ได้เป็นชั่วโมง
ให้ใช้ขอบคุณนะครับพี่สำหรับดอกกุหลาบ
แต่แต่มาไม่แล้วเอาหอบผมบวชพระ
พี่ไทยจะไม่ค่อยใช้ความเร็วเยอะนะครับ
ผมบวชพระบวชแล้วก็ฉันเฉยเลยผมนั่งไปผมนั่งผมว่า
แต่ ถ้าพี่เขาแอบหลับผมก็อาจจะเหยียบ
ไอ้ ตามผมไปขัดมาเลยเว้ยผมไม่เดินมาไม่ได้ จริงๆนั่งสมาธิก็นั่งอย่างนี้ฮะนั่งอย่างนี้ตลอด นั่งนั่งนั่งแล้วเข่างอ
จะเจอท่านยากนะครับ เห็นเขาบอกว่าท่านจะไม่ค่อยอยู่
ใช่ อยู่ข้างนี้ นั่งได้ มันเมื่อยผมไม่ลงไม่ได้ ถ้าอย่างนี้นั่งไปเป็นชั่วโมงได้
พี่นั่งพับเพียบได้เป็นชั่วโมง แต่นั่งขัดสมาธิพี่นั่งไม่ได้ แปลกไหมครับ เป็นผู้
ต้องพี่ฉันมื้อเดียวหรือว่าสอง
อ่อนน้อมถ่อมตนได้ดีมากเลย
มื้อเดียว
เลย
มองมองหา ขวัญตาจะอยู่แห่งใด มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มา เธอหลอกให้พี่มาคอยโอ้หนอจึงทำกันได้เป็นเพราะเหตุอันใด ขวัญใจทำไมไม่มา
ไม่ได้เลยสูบมาสูบมากระจก
ลองเสิร์ชดูนะครับพระอาจารย์ต้อมนะครับ นะ นมัสการพระอาจารย์ต้อมกันครับมารับบุญบารมีของท่าน ที่ให้กับพวกเรานะครับ
ร่างกาย หมอโกหกหรือเปล่า
เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ดีแล้วก็ดู รูปร่างดูหน้าตา
อ้าวคุณโซดาวมาแล้วครับ มาตั้งเมื่อไหร่
ยาสียาดี
หัวเราะอะไร
ไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยนะผมว่า
คุณหัวเราะอะไรครับ และอีกที่ พวกพวกไปไหนครับ
ไปฉันอาหารแบบ เยอะ
อีกสองสามคนยายหมวยใส่
อืม
เลี่ยงไปแล้ว
ของหวานไม่อันตราย
ถ้าเกิดว่าหลวงพ่อให้ของดีหรือของอะไรผมว่าจะปล่อยโทรศัพท์ทันทีนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมา
ก็ร้องเพลงไงครับ มองมองหาขวัญตาจะอยู่แห่งใด มองมองไปขวัญใจทำไมไม่มาเธอหลอกให้พี่มาคอยโอ้หนอจะทำกันได้
ก็บ่อย
เดี๋ยวไม่มาแล้วเดี๋ยวน้ำท่วมแล้วเนี่ย ถ้าอากาศอย่างนี้นี่
แต่รู้สึกว่าง่วงเหมือนกันนะเนี่ย
มาแบบ
มาแบบน้ำ
สำรวมสำรวม ผมก็
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
ง่วงเหมือนกันนะเนี่ย
จะท่วมหลังวันที่ยี่สิบสิงหาตลอด
อีกห้าหกชั่วโมง
มาไปสิบเจ็ดเกือบไม่ทัน
อาจจะถึงกรุงเทพ
วันที่เรามาจำได้แล้ว วันที่หนึ่งกันยา
นี่หนึ่งกันยา
จัดงานมูลนิธิจัดงานมูลนิธิเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าโอ้โห
น้ำมา
ที่ร้อยเอ็ดพายุเข้าน้ำแบบขึ้นมาปุ๊บเสร็จจากงานปุ๊บเอาเรือมาเลย
แล้ววันนั้นฉันกลับมาจากพม่าพอดี ที่ที่หน่วยกู้ภัยเขาเข้ามาที่วัด
ครับ
ก็เสร็จงานวันเกิดแล้วท่านก็ไปอยู่พม่า
ผมเริ่มง่วงแล้วเนี่ยทำไงดีอ่ะ ท่านผู้ชมผมเริ่มง่วงแล้ว
ที่ แล้วพอมาก็เข้ามาวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งใช่วันที่หนึ่งที่สองผมจำได้
มาถึงคืนอาจจะคืนหยุดแล้วแหละ
คุณบินไปเลยดิบินไปดิ
สวัสดีนะครับ
หลวงพ่อ
พี่อะไรอ่ะพี่พี่ลินสวัสดีนะครับ
มานาน
เกือบ
ตอนนี้ตอนนี้
วัดที่ไหนครับ
ถ้าไม่ทักแกก็ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
วัดนี้
ครับ
อยู่
บินไปดูวิมานหนวดเขาไป
หนวดเท้าใช่หนวดเท้า
พี่อันนี้อำเภออะไร
มีหนวดมีเท้า
แล้วลูกน้องตามเยอะ
เสรภูมิ
ฮะ
เสรภูมิ
เฉลเสรภูมิ อะไร
เสรภูมิ
อ๋อเสรภูมิ เสรภูมิครับ อยู่เสรภูมิ อำเภอพี่ อำเภออะไรนะอำเภอหมุด
อำเภอเสรภูมิ
อำเภอเสรภูมิตำบล
ทุ่งเขาหลวง
ทุ่งเขาหลวง ตำบลทุ่งเขาหลวงนะครับ เจอหลวงพ่อหลวงพ่อนี่ยาก
อะไรครับ
กว่าจะมาเจอหลวงพ่อนี่ยากไหม ท่านอยู่ประจำปะ
อยู่ประจำมาได้ตลอด
อยู่ประจำใช่ปะ ฮะมาได้ตลอดก็เจอนะ อันนี้เป็นลูกศิษย์ที่นี่อ่ะ
ที่ครับนะ ครับ
ร้อยเอ็ดนะครับอยู่ร้อยเอ็ดขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญ มารับบุญบารมีกับหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อหลวงพ่อดังในด้านไหนเมตตา
เมตตาครับ
เมตตา ท่านท่านเมตตานะ ขอบคุณนะครับ แวบ ขอบคุณนะครับน้องโทษดาวรู้สึกว่าง่วง รู้สึกว่าง่วงจังขอบคุณนะครับสำหรับดอกกุหลาบ ขอบคุณนะครับ เรามารับบุญบารมีกับท่านกันนะ แล้วท่านท่าน มีท่านอะไรที่พวกพระพวกอะไร ท่าน
มี มีอยู่ในกลุ่มเขาปล่อยกันเขาปล่อยกันในกลุ่มครับ
อ๋อของพระอาจารย์ต้อมเนี่ยนะ แล้วก็ดัง
ที่วัดไม่มี
ดังในด้านไหน
เมตตามหานิยม
เมตตามหานิยมอ๋อพระอาจารย์ท่านดังในเมตตามหานิยม อืม ผมจะอาจต้องหลบ อืม เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปก่อนนะ ผมขอไปถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนนะ
โอ้ถามนี่อย่างเนาะมันคือหลายแท้ โอ้ ผู้ใดเนาะเนี่ย
มันจะติด มันจะติด
นี่ต้องใส่จมูก ตับละสองพัน
มองกล้องนะครับสามสองหนึ่งครับ อีกตัวครับ มองกล้องนะครับสามสองหนึ่งครับ
แม่ชอบคะ
แม่บุรี
นนได้ป่ะคะ
ขออย่าได้มาเจอกันอีกทีตอนน้ำท่วมนะ ให้คนสบายสบาย
แล้วก็ทุกคนมาฝาก
อ่า
ผมขออนุญาตลงไลฟ์กันนะครับ เพราะเขาเตรียมตัวจะกลับ อ้าวผมให้รอรอหลวงพ่อนมัสการหลวงพ่อก่อน ก็เดี๋ยวจะกลับวันนี้ครับ
แล้วก็หนึ่งต้องตีแล้วกลับไป
โดน ไลฟ์หน้างานครับเพิ่งจะไลฟ์มาทำงาน
คุณนายคุณนาย
บุญบารมีกับหลวงพ่อกันนะครับ
ก็เลยอยู่นี่
เดี๋ยวดูกันสักพักกันนะครับ
พักบ้าน
ตอนนี้หลวงพ่อกำลังเอาของ
พักบ้านคุณนาย
ของดีมาแจกนะ แต่ผมให้ พี่เขาอยู่กับบุคคลสำคัญนะครับ ไม่สามารถที่จะเผยแพร่ภาพได้ นะครับ
หลวงพ่อไม่ต้องเอามาเยอะครับ
นะครับ
ไม่จริงที่สุดว่าแต่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลอง
นะครับ
แล้ววันนี้วันนี้ วันนี้ไปไหนต่อ
เดี๋ยวกลับกรุงเทพครับ
กลับกรุงเทพ
ครับเดี๋ยวตีกลับกรุงเทพเพราะว่าพรุ่งนี้มีงาน ไปรถ
เก็บในกระเป๋าไว้นะครับ บุญบารมี จงแผ่ไป เดี๋ยวขอถ่ายรูปให้
อ๋อใช่ใช่ถ้าร้อยเอ็ดประมาณสี่ใช่ชั่วโมง
แล้วประมาณนี้
ใช่ค่ะแต่ถ้า มหาสารคามหกชั่วโมง เพราะจากมหาสารคามมานี่ก็ชั่วโมงนึง
จริงๆอ่ะ เราย้อนกลับมา ถ้าจากสารคามไปจะใกล้กว่าจะใกล้กรุงเทพกว่าอีกนะ
อ๋อนี่ไกลใช่ใช่
ใช่
มหาสารคามจะใกล้
แล้วอย่างนี้เราเราออกจากร้อยเอ็ดนี่เราขึ้น เอ็มหกก็ต้องย้อนกลับไปเหรอ
ไม่คือเวลาฉันไปก็จะไปพยัคฆ์
ใช่ใช่ใช่ออกพยัคฆ์
วาปี
บุญวาปี
โดนฟัง
วาปีพยัคฆ์ครับ
แต่มันไม่มีรถมันก็สี่เลนไปตลอดไปจนถึงโคราชเลย
อ๋อเหรอครับ
ใช่แล้วก็เข้า เอ็มหกไปปุ๊บไปถึงแป๊บเดียว
อ๋อไม่ต้องเข้ามหาสารคาม
ไม่ไม่ต้องเข้านะวาปี
ถ้าถ้าออกจากนี่ไม่ต้องเข้าสารคามครับ
ตามนี้อ่ะพี่
ปลาปลาเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่เนี่ยมันให้ออกวาปี
มากเลยแล้ว
เนี่ยออกวาปี
ตอนนี้ไปถึงนู่นวันทุ่ม
เราออกจากวัดไปใช่ปะ
ใช่ครับเนี่ยอันนี้อันนี้คือเราตัวร้อยเอ็ด
อันนี้ที่เรา
นี่ออกจากวัดไป
ครับ
ใช่
ออกจากวัดไป
อันนี้เข้าร้อยเอ็ด
เราวิ่งรอบนอก
เนี่ย
อ๋อเราวิ่งรอบนอกโอเค
ไปถึงใบพัดวาปีเลี้ยวซ้าย
ได้ครับ
แล้วพาไปไหว้
ใช่ที่เราไปวิ่งอ่ะถ้าวาปี
ไปไหว้หลวงปู่ไปไหว้หลวงพ่อแสง
ค่ะ
ใกล้กว่า
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ไหว้หลวงพ่อแสนคำกัน
น้องแพทเนี่ยแพทเนี่ยได้
เผื่อสำเร็จ
แคปภาพหลวงพ่อไว้นะครับ ผมถ่ายเอาไว้ เดี๋ยวผมมาลงภาพให้
ลงน้ำนี่ว่าแขกผมก็เบาเนี่ย นะ ว่าแขกผมก็เบาเลย
รับบุญบารมี กันนะครับ
อันนี้จะเข้ากราบใช่ไหมครับ เข้าเข้า พี่ไทยครับขออนุญาตสักลูกครับ
หัวหน้า ไปไป
เอ่อ มาเร็วตัวเล็ก
เอาพี่ไทยเหรออ่ะอ่ะมาได้มา
พี่กินก่อน
นี่เราจะไปไปไปไหว้อะไรต่อ
ไว้ฝั่งโน้นไว้ฝั่งโน้น
เดินไปใช่ปะ
เรียกชื่อ
เดินแต่แค่นี้เอง
อ๋อ
แสนคำพ่อแม่น พ่อพ่อแสนคำพ่อหลวงพ่อแสน
หลวงพ่อแสนคำหลวงพ่อแสนคำใช่ไหมครับ
น่าจะใช่นะคะ
อ๋อน่าจะใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้หัวหน้า
เช้าบอก
หัวหน้า
เจ้าเจ้าบ่ล่ะเจ้าเจ้าบ่ล่ะเจ้าอ่ะเจ้า
ต่างประเทศแล้วค่ะโอ้ยขนลุกเลย ออกหวยลาว สี่ศูนย์ออกหวยลาว
สี่ศูนย์ไม่เลยใครมาจากใคร
ขนมไงพ่อ
ขนมอะไรวะ
ขนมกล้วยไง
มีสี่ศูนย์ด้วยเหรอไม่รู้
ขนลุก
จริงป่ะขนมอะไรสี่ศูนย์วะ สี่สี่สิบกรัมบอกไปออกหวยลาวมันบอก คิดดาวใครจะรู้ใครจะไปดูวะใครจะซื้อวะ
ก็เขาบอกว่าขอหวยหลวงพ่อเดี๋ยวผมก็ไปก็บอกไหนขอดูเลขในนี้หน่อยผมก็ส่งให้เขาดู
แล้วก็ถูกไหมเขาถูกบอกมาซื้อสบู่เยอะๆเลย
ถูกหรือเปล่าครับ ถูกกันหรือเปล่า
ให้จุใจ
ใครถูกฝากซื้อสบู่น้องด้วยนะ ใครใครถูกหวยสุกฝาก
ขอถ่ายกับพี่ไทย
เขาบอกสี่ศูนย์ออกหวยต่างประเทศ หวยลาว หวยลาวใช่ปะใช่ป่ะครับพี่หวยลาวใช่ไหม ก็เนี่ยสี่ศูนย์นี่ไงก็ผมถ่ายให้ดูเมื่อเช้า
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ก็ที่หลวงพ่อให้มาเขาบอกว่าให้ไปขอหวยหลวงพ่อ ผมบอกไหนดูไอ้อันนี้ขนมก่อนละกันผมก็ถ่ายสี่ศูนย์ไป
เดี๋ยวให้น้องไทยเขาถ่าย
ใช่หวยลาว ใช่หวยลาวออกสี่ศูนย์
ขอบคุณนะคะ
นี่ไงสี่ศูนย์
ไหว้หลวงปู่แสนคำก็ย้ายไปหลวงปู่แสนคำ ตรงนี้ไม่เหรอตรงนี้ไม่เหรอ เดินไปตรงนี้
พี่เดือนติดต่อกันจะติดต่อไม่ได้
ได้ไลน์แล้วได้
ได้ไลน์แล้ว
ได้แล้ว ใช่ ศูนย์แปดศูนย์แปดแปดค่ะ
ตายแล้ว โอ้โหถ้าได้ซื้อนี่ถูกกันเลยเนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี ที่เขาให้ผมขอหวยหลวงพ่อ
พี่
เขาบอก
ไหว้หน่อยไหมหลวงพ่อแสนคำ
อ๋อลาวออกห้านึกว่าออกสี่ศูนย์เมื่อคืน เอ้าแล้ววันนี้อ่ะ วันนี้ยังไม่ออกอ่ะ ผมงงไปหมดแล้ว
สองสาม
ไปฝั่งนู้นเขาจะติด
หนึ่งสอง
ทางนู้นเหรอตกลงทางนู้นเหรอ
ครับผม
ดาลิสถามว่าทางไหนแน่
ทางนู้น
เจอแล้วกุญแจรถใครหากุญแจรถผมได้มั่ง เจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างซ้าย เดี๋ยวผมเอาลงก่อนนะ เอาลง เพราะเดี๋ยวผมขับรถ